สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ 1. บอกความหมายความสำคัญของพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ของศาสนาที่ตนนับถือได้ 2. แสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามโอวาท 3 ในพุทธศาสนาหรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด หลักธรรมอันแรกนะคะในของพุทธศาสนา ก็บอกว่าพระรัตนตรัยหมายถึงแก้วอันประเสริฐ3ประการ ประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ที่ถือเป็นการเคารพบูชาสูงสุดในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้านะคะ เป็นศาสดาของศาสนาพุทธ และก็นำหลักธรรมมาเผยแพร่ให้ผู้อื่นรู้ตาม การปฏิบัติก็คือการเคารพบูชาส่งเสริมให้ผู้อื่นหมั่นฟังธรรมและปฏิบัติธรรม ต่อมาพระธรรมเป็นหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้านะคะ ปฏิบัติยังไงก็คือศึกษาพระธรรมให้เข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัตินะ ต่อมาพระสงฆ์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้นำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติแล้วก็เผยแพร่นะคะ การปฏิบัติตนก็คือแสดงความเคารพปฏิบัติตนตามหลักมารยาทของชาวพุทธนะคะ ต่อมาหลักโอวาท3เป็นหลักธรรมสำคัญซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาที่ชาวพุทธควรปฏิบัติตาม มี3ข้อดังนี้ 1. การไม่ทำความชั่ว โดยการปฏิบัติตามหลักธรรม เช่นเบญจศีล แล้วก็ศีล5ข้อ ศีล5ข้อก็คือ 1. ไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักขโมย 3. ไม่ประพฤติผิดคู่ครอง 4. ไม่พูดโกหก แล้วก็ 5. ไม่ดื่มสุรา ต่อมาโอวาทข้อที่ 2 การทำความดี โดยการปฏิบัติตามหลักธรรม เช่น เบญจธรรม สังขาวัตถุ4 คารวะ4 อัฏฐะ3 มงคล38 และกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม โอวาทข้อที่ 3 การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นการทำจิตใจให้สงบไม่คิดฟุ้งซ่าน มีสติ ซึ่งปฏิบัติได้หลายวิธี เช่น การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ การแผ่เมตตาเป็นต้น ต่อมาในหลักธรรมของศาสนาต่างๆนะคะ มาดูศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นะคะ หลักธรรมของศาสนาในเรื่องของบัญญัติ10ประการ ประกอบด้วย จงนมัสการพระเจ้าองค์เดียว อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ จงนับถือบิดามารดา อย่าฆ่าคน อย่าผิดประเวณี อย่าลักขโมย อย่าพูดเท็จ อย่าคิดมิชอบ อย่ามีความโลภทรัพย์สินผู้อื่น แล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องของหลักความรัก สอนให้คนเนี่ยมีความรักต่อพระเจ้าและพระเยซู รักผู้อื่นเสียสละแล้วก็ให้อภัยนะคะ ต่อมาศาสนาอิสลาม หลักธรรมที่สำคัญของศาสนาอิสลามก็คือหลักศรัทธา6ประกอบด้วยศรัทธาต่ออัลเลาะห์ศรัทธาต่อเทวทูตศรัทธาต่อศาสนทูตศรัทธาในวันพิพากษาโลกศรัทธาในลิขิตของอัลเลาะห์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์อัลเลาะห์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหลักปฏิบัติ5ประการประกอบด้วยการปฏิญาณตนการละหมาดการบริจาคทานการถือศีลอด แล้วก็การประกอบพิธีฮัจญ์นะคะในเรื่องของหลักธรรมศาสนาอิสลามส่วนศาสนาฮินดูนะคะหลักธรรมของศาสนาฮินดูก็มีหลักธรรม10ประการประกอบด้วยทารุติได้แก่ความพอใจ ความกลัว กัสมาได้แก่ความอดทน โดยยึดความกรุณาธามะได้แก่การข่มจิตใจของตนเอง อสเตยะได้แก่การไม่ลักขโมยเสาจะได้แก่การกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกาย อินทรีย์นิรัคหะได้แก่การหมั่นตรวจสอบอินทรีย์10ประการทีได้แก่ปัญญาสติความคิดวิทยาได้แก่ความรู้ทางปัญญาสัตยาได้แก่ความจริงและก็อโททะได้แก่ความไม่โลภ ทีนี้มาดูในเรื่องของศาสนาบุคคลศาสนาวัตถุและศาสนสถานนะคะอันแรก ในเรื่องของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธบุคคลสถาน ศาสนาบุคคลก็จะเป็นพระสงฆ์ศาสนาคริสต์ก็เป็นบาทหลวงอิสลามก็อิหม่ามนะคะฮินดูก็จะเป็นพราหมณ์แต่ถ้าเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธก็จะเป็นวัดคริสต์เป็นโบสถ์นะคะอิสลามมัสยิดแล้วก็ฮินดูก็จะเป็นเทวสถานนะต่อมาศาสนาวัตถุ ศาสนาพุทธเนี่ยก็คือพระพุทธรูป ศาสนาคริสต์ไม้กางเขนศาสนาอิสลามก็คัมภีร์ศาสนาฮินดูก็ในเรื่องของเทวรูปนะคะ ทีนี้มาดูคัมภีร์บ้างในแต่ละศาสนาพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธก็ในเรื่องของพระไตรปิฎกนะคะศาสนาคริสต์คัมภีร์ไบเบิล อิสลาม ก็จะเรียกในเรื่องของอัลกุรอานนะคะฮินดูก็ในเรื่องของคัมภีร์พระเวทนะคะ คุณครูก็ขอจบในเรื่องของหลักธรรมเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ